สวัสดีครับวันนี้ผมม่อนพาลุยนะครับวันนี้ก็จะมา ฆ่าเหานะครับหรือว่าไข่เหามาดูใกล้ๆครับ นี่ครับ นี่ครับเป็นไข่เหานะครับ ไข่เหานะครับ เต็มเลยนะครับ เราก็จะใช้เป็นนะครับ ตัวนี้เลยครับ เอ็มม็อกไซด์ ฟัวออนนะครับเป็นยาฆ่านะครับ ถ่ายพยาธิได้แล้วก็ฆ่า เหาได้ครับวิธีใช้ก็คือเขาให้ราดนะครับ ราด ตรง ตั้งแต่คอมาถึงหางเลยนะครับ2 รอบต่อน้ำหนักตัวนะครับ แล้วก็จะมาทำกันเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ให้ทาไปแบบนี้นะครับ แล้วก็ทานี่นะครับ2 เส้นนะครับ ก็เขาจะซึมเข้าไปนะครับนี่ก็เป็นไข่เหานะครับ นี่ครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับ1 ตัวนะครับ ไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ นี่นะก็เป็นตัวที่2ก็มีไข่เหานะครับมาดูครับ นี่ครับไข่เหาอีกแล้วนะครับ แล้วก็จะทำการ ทำเหมือนเดิมนะครับ ตั้งแต่คอนะครับ จะหลดหางนะครับ2 รอบนะครับ นี่ครับ ก็จะไม่นิ่งนะครับก็เสร็จแล้วครับ
มันใหญ่นะคะพี่
ยาตัวนี้ก็จะซึมเข้าไปนะครับ ซึมเข้าไป
ในหนังมันนะครับ
ในหนังผิวหนังนะครับ แล้วก็ไปดูกันต่อไปเลยครับนี่ก็เป็นนะครับวิธีการนะครับกำจัดเหา หรือว่าเห็บนะครับที่อยู่ในตัวควายนะครับก็ไปหาซื้อมาได้ครับตัวนี้ก็ราคา80 บาทนะครับหาซื้อได้ตามร้าน ที่ขายเกี่ยวกับเกษตรนะครับวันนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ